สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปนั่งรถไฟกันค่ะ วันนี้เราจะนั่งรถไฟไปในเมืองกันนะคะ จากสีคิ้วไปลงที่นครราชสีมานั่นเองค่ะ นี่ก็ระหว่างนั่งรอรถไฟนะคะ ก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านนะคะ ประมาณ 2-3 ขบวนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่รู้ชะตากรรมนะคะ ว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้าง จริงๆ คือเราจะไป ถ่ายบัตรประชาชนกันค่ะ นี่ก็เป็นวิวระหว่างทางที่เราออกจาก สีคิ้วนะคะ จากสถานีรถไฟสีคิ้วนั่นเองนะคะ ค่ะสถานีที่ 2 ที่จอดนะคะ ก็คือสถานีสูงเนินเองนะคะพอออกจากสูงเนินนะคะ สถานีก็ต่อไปก็จะเป็นนครราชสีมาค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิวข้างทางค่ะ ระหว่างที่เรานั่งจากสูงเนินไปนครราชสีมานั่นเองนะคะ นี่วิวเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีการทำรถไฟรางคู่นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานีรถไฟนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปที่เดอะมอลล์นครราชสีมานะคะ โดยยังไม่รู้ว่าจะเดินจะนั่งรถสองแถวหรือว่านั่งรถตุกๆนั่นเองนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่แบบเราถึงสถานีแล้วเป็นเวลาเกือบบ่ายโมงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันสักแป๊บนะคะ นี่ ก็ระหว่างที่จะไปขึ้นรถนะคะ แล้วก็ขอแวะถ่ายรูปกันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เดินมาที่ข้างหน้าสถานีนะคะ ก็ตัดสินใจกันแล้วนะคะ ว่าจะขึ้นรถสองแถวนะคะ ตลอดสาย 10 บาทค่ะ จะไปลงที่เดอะมอลล์นครราชสีมากันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเส้นทางกันนะคะ เราจะไปเซ็นทรัลค่ะ เนื่องจากเรารู้วันผิดนะคะ <laughs> ที่ไม่มีอำเภอยิ้มนะคะ ก็มีที่เทอร์มินอลนะคะ ซึ่งเทอร์มินอลเนี่ยก็แบบว่า ปิดวันนี้นะคะ ตอนนี้เราว่าต่อรถอีสานแล้วนะคะ ชิลเวอร์ สภาพค่ะ มันร้อนมากเลยค่ะ โอ้ย ร้อนจริง ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง มีนอนเราแค่บาท
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือเรามากินข้าวกันนะคะ เพราะว่าอำเภอยิ้มคนเยอะมากค่ะแล้วแบบคิวเต็มแล้วนะคะ เราก็เลยมากินข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันค่ะ กินข้าวเสร็จได้ไม่นานนะคะ เราก็ได้ถูกโทรตามนะคะ ให้มาขึ้นรถค่ะ เราก็รีบออกจากเซ็นทรัลนะคะ เราก็เดินจากหน้าเซ็นทรัลมาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตอนแรกเราจะรอสองแถวนะคะ แต่ว่ามันไม่ทันค่ะ เราก็เลยนั่งวินนะคะ มาลงที่แยกพีกษัตริย์นะคะ เพื่อมารอขึ้นรถตู้กลับบ้านกันค่ะ เย้ได้ขึ้นรถแล้วนะคะ เราก็กำลังนั่งรถกลับบ้านกันนะคะ วันนี้นะคะ เราก็นั่งทั้งรถไฟ รถสองแถว รถมอไซค์แล้วก็รถตู้นะคะ เป็นการขึ้นรถที่หลากหลายมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย